คือผมมาจากคนชั่วเลยฮะ เล่ห์เหลี่ยม ฉ้อฉล อุบายมุขหักเหลี่ยมผมมีหมด ผมเนี่ยเป็นขาใหญ่ในคุก ผมเคยไล่แทงคนในคุก ผมเคยทำร้ายคนในคุก ขณะที่เราออกมาปุ๊บเนี่ย คนด่าผมเนี่ยแบบไม่มีชิ้นดีเลย ไอ้ขี้คุก ติดคุกมาเก้ารอบ ควรตายตั้งแต่ในคุกไปแล้ว ไม่ควรออกมาสู่โลกภายนอกคำพูดนั้นนะผมขอบคุณเขาด้วยนะฮะ ผมไม่ได้โต้ตอบ แต่ผมมีหน้าที่พูดอย่างเดียวว่าใช่ เราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น เพื่อทำชีวิตทำอาชีพการงานให้มันได้จริงๆ แต่วันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าวันนี้คนยอมรับ เราทำได้ สวัสดีครับ ผมหรั่ง พระนครนะครับ ผมติดคุกทั้งหมด เก้า ครั้งเนี่ยสถานพินิจเจ็ดครั้ง และเรือนจำสองครั้งเนี่ยแปดครั้งเนี่ยเป็นคดียาเสพติดครอบครองบ้าง เสพบ้าง เพราะเป็นเด็กติดยา แต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยผมทำคดีชิงทรัพย์ คือไปฉกชิงวิ่งราวเขาแล้วศาลตัดสิน สิบ ปี แต่ว่าต้นเรื่องมันมาจากการที่ผมเนี่ยไม่มีเงินซื้อยาเสพติด ในเรือนจำมันมีระบบขาเล็กขาใหญ่นะฮะ การแข่งแย่งชิงดี มีผลประโยชน์ด้านมืด ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด ผลประโยชน์ด้านการพนัน การกินอยู่ การรับคน การที่เราถีบตัวเองขึ้นมาเป็นขาใหญ่ เพราะหนึ่งไม่อยากถูกรังแก สองไม่อยากถูกเอาเปรียบ มันก็เลยไต่เต้าขึ้นมาจนกลายเป็นคนมีอิทธิพล อิทธิพลทางการดูแลปกครอง ลูกบ้านทั้งหมด สิ่งผิดทุกอย่างที่เข้ามาในเรือนจำเป็นผลประโยชน์เนี่ยมันจะตกสู่เรา ผมคิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้เราอยู่สบายที่สุด พรุ่งนี้จะเอายาเสพติดเข้าที่ไหน เราจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวเลี้ยงบริวารเรา ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนผมเนี่ยไม่มีชั้นละ ภาพลักษณ์ข้างนอกคนจะมองว่าหรั่งเป็นขาใหญ่ มันเท่ มันเฟี้ยว แต่ข้างในเราเนี่ยกลัวและรู้สึกว้าเหวมันไม่มีใครเป็นขาใหญ่ ไม่มีใครเก่งตลอด ถูกไหมฮะ วันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องถูกทำร้าย สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องตายในคุก หรือไม่ก็พิการ พี่สาวมาเยี่ยม มาพูดแบบเหมือนจุดประกายในใจผมอะถ้าเกิดผมต้องการอะไรจริงๆอะให้ลองไปอธิษฐานขอกับพระเจ้าดู เรามาตอบตัวเองจริงๆแล้วเราเราต้องการ เราอยากอยู่โลกภายนอก เราไม่ได้อยากมาเป็นขายงขาใหญ่บ้าบออะไรในคุกหรอก ก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้า พอหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นอาการอัศจรรย์ ผมได้รับพระราชทานอภัยโทษ มันก็เลยทำให้ผมเกิดศรัทธา เบนมาทางศาสนาคริสต์เลย สภาพจิตใจผมเริ่มดีขึ้น เริ่มมีความหวัง เริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง เริ่มมีเป้าหมายในชีวิต ผมน่าจะโชคดี คือออกมาได้เดือนหนึ่งปุ๊บเนี่ย ผมมีโอกาสได้ทำอาชีพช่างแข่งกีตาร์เลย มีอาจารย์ท่านหนึ่งชื่อครูแหลมเนี่ย เขาสนใจอยากจะสอนอดีตนักโทษให้มีอาชีพตรงนี้ มันก็เลยได้ไปเรียนอยู่กับเขา เขาไม่ได้สอนแค่กีตาร์ เขาสอนเรื่องการใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ ให้กำลังใจผม และผมมีโอกาสวิ่งไปหาอาจารย์ข้างนอกที่เป็นช่างทำกีตาร์ ทุกคนทำเป็นอาชีพหมดเลย มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจว่ามาสร้างอาชีพเองอย่างนี้ฮะ ชื่อแบรนด์หรั่ง พระนครกีตาร์เลย ความพิเศษของผมคือหนึ่งก่อนนะ ลูกค้าสั่งทำได้สองกีตาร์เนี่ยเป็นไม้ all solid หมายความว่าไม้แท้ทั้งตัวเลย ที่ถ้าเกิดลูกค้าจะไปซื้อแบรนด์ชั้นนำเนี่ยราคา สามสี่ หมื่นบาทซื้อไม่ได้ ต้องมีหลักแสนบาทซื้อ งั้นลูกค้าเนี่ยหนึ่งที่ได้เลยได้วัตถุดิบที่เท่ากับแบรนด์แต่ราคาที่ถูก สามารถใส่ลายเซ็นของตัวเองได้สั่ง signature ของตัวเองได้ มันคือกีตาร์สั่งทำหรือเรียกว่างาน custom made แบบนี้ครับ ลูกค้าของผมนะถ้าเป็นศิลปินก็จะมี พี่ปุ๊อัชลีนี่คือคนแรกเลยที่ที่ที่ซื้อผมนะแล้วเขาก็ให้กำลังใจผมว่าผมสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของกีตาร์ได้หลังจากนั้นมาปุ๊บก็จะเป็นพี่บอมสินเจริญดีเจตะพี่ภูคุณแท็กพลันยูออเดอร์ที่รออยู่ก็มีพี่โบที่ไทอัมคิงดอมแล้วชินชินวุฒิแล้วก็มีอีกหลายคนนะจริงๆแล้วมันใช้เวลาทำประมาณเดือนนึงฮะกีตาร์หนึ่งตัวแต่เวลาคนสั่งมันต้องต่อคิวฮะบางคนเนี่ยรอถึงสามปีเลยเพราะว่าเขาอยากได้ของของเราเองผมขายไปทั้งประเทศอเมริกาฮ่องกงออสเตรเลียนอร์เวย์แล้วก็เยอรมัน ตอนนี้จุดของกีตาร์ของผมเนี่ยก็ถือว่าเลี้ยงดูทั้งครอบครัวเลี้ยงดูทั้งลูกได้ฮะความสำเร็จในการทำกีตาร์ผมเนี่ยมีสองอย่างเน้นๆเลยคือผมมาจากคนชั่วเลยฮะเล่ห์เหลี่ยมฉ้อฉลอุบายมุขหักเหลี่ยมผมมีหมดงั้นความซื่อสัตย์เนี่ยมันหายากสิ่งหนึ่งที่ต้องมีในอาชีพการงานเราคือความซื่อสัตย์สองมันต้องรู้ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรคือเราต้องใจใหญ่มากพอที่จะไม่คิดแต่ผลประโยชน์กำไรอย่างเช่นกีตาร์ตัวหนึ่งลูกค้าผมทำไปเสร็จแล้วเขาไม่พอใจเนี่ยผมทำตัวใหม่ให้เลยหรือบางคนอยากผ่อนผมเนี่ยผมให้ผ่อนแล้วเขาก็หนีหายไปผมไม่เคยแจ้งความเลยไปเลยผมคิดว่าวันเนี้ยเราอาจจะถูกการทำแบบนี้แต่วันหนึ่งอ่ะพระเจ้าเห็นเนี่ยพระเจ้าจะอวยพรผมมีช่างทำกีตาร์คนหนึ่งโทรหาผมเนี่ยเขาบอกว่าหรั่งทำไมหรั่งยังขายกีตาร์ สามหมื่นห้าพัน ถ้าเป็นเขานะเขาผ่านรายการทีวีเนี่ยทำให้มูลค่าเขาเนี่ยแพงขึ้นได้ผมบอกเอาเลยครับพี่แต่ผมเนี่ยรู้ฝีมือผมผมทำในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเนี่ยฝีมือผมได้แค่นี้และผมเชื่อว่าความซื่อสัตย์ของผมมันจะทำให้ผมมีออเดอร์และลูกค้าเนี่ยยอมรับพี่ครับคนมาซื้อกีตาร์พี่ราคา สามสี่หมื่น บาทพี่คิดว่าเขาโง่ไหมไม่โง่นะจะมาจ่ายตังค์ สามสี่หมื่น บาทพี่จะไม่ศึกษาอะไรเลยเขารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากันเขาไม่ได้ถูกหลอกเขาเชื่อใจเราเขาก็ซื้อผมเคยมีลูกค้าคนหนึ่งฮะสั่งผมไปหนึ่งตัวเสร็จแล้วก็กลับมาสั่งผมไปหนึ่งตัวแล้วตอนนี้สั่งผมคนเดียวสี่ตัวฮะผมกินเงินเขาเนี่ยเกือบ สองแสน แล้วเพราะว่าเขาชอบความที่เราแบบตรงไปตรงมาซื่อสัตย์และเรารับผิดชอบผมคิดว่าถ้าเราไม่เอาเปรียบลูกค้าหน้าที่การงานของเรามันจะค่อยๆโตขึ้นนะเงินเนี่ยผมก็อยากได้แต่ทุกสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันต้องมาจากความถูกต้องกีตาร์ตัวหนึ่งอ่ะผมบอกให้เนี่ยเห็นผมพูดอย่างนี้ใช่ไหมผมใช้ลีลาในการพูดผมสร้างมูลค่าได้ตัว หกเจ็ดหมื่นผมทำได้แล้วแต่มันหลอกลวงเขาผมถามว่าทำอาชีพสุจริตเยอะแยะไปแต่เวลาคุณขายของเนี่ยมันสุจริตจริงไหมคุณโกหกเขาไหมคุณพูดจาโอเวอร์ไหมเพื่อจะได้เงินจากกระเป๋าเขาอะมันไม่ภูมิใจคำว่ารวยเนี่ยหรือมีเงินมากเนี่ยไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขแต่การที่ผมทำและเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยผมมีความสุขผมทำจิตอาสาด้วยผมกับภรรยาตกลงกันว่าเราจะแบ่งเงินของเราการช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนนักโทษเพื่อจะช่วยสร้างอาชีพให้เขาและเป็นกำลังใจให้เขาสามารถกลับเนื้อกลับตัวได้เหมือนกันอยากจะบอกเขาว่าการที่เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ในสังคมได้เนี่ยคนยอมรับมันดูแล้วมันเท่กว่าการที่แบบเป็นคนเกเรผมอยากเห็นพวกเขาเนี่ยมีชีวิตที่ดี เคยมีคนติดต่อไปเล่นละครไปเล่นหนังเป็นเพื่อนพระเอกแล้วก็มีรายการพวกเกมโชว์เนี่ยติดต่อมาเยอะผมเลือกที่จะไม่ไปฮะเพราะว่าผมไม่ใช่ดารามันไม่ใช่ทางผมคือผมเป็นอดีตนักโทษผู้สร้างแรงบันดาลใจทำกีตาร์ผมไม่ได้หลงในชื่อเสียงพวกนี้เขาเรียกว่าของหลอกลวงมันอยู่กับเราไม่นานหรอกแป๊บๆมันก็จากเราไปมีคนจะเอาชีวิตผมไปทำหนังเลยครับแต่ว่าเขาจะขายแต่ความรุนแรงคือให้ผมเล่าแต่เรื่องในเรือนจำทะเลาะวิวาทต่อยตีเขายื่นข้อเสนอเนี่ยเงินสิบกว่าล้านเลยนะผมบอกไม่เอาครับ หนังเนี่ยจบออกมาไม่มีสาระทำให้คนเกิดแรงบันดาลใจกลับตัวได้เนี่ยมันไม่มีค่าอะไรจะสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านผมไม่ได้รู้สึกอยากได้อยากมีผมอยู่ในคุกมาชีวิตผมต้องตายในคุกแล้วเงินพวกนี้ไม่ได้มีความหมายกับผมเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลน่ากลัวมากสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมันไม่ได้ทุกมุมผมเนี่ยเป็นขาใหญ่ในคุกผมเคยไล่แทงคนในคุกผมเคยทำร้ายคนในคุกไปถามดูได้แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องมาพูดถูกไหมมันไม่ใช่สิ่งที่ดีการที่กลับเนื้อกลับตัวอยู่ในโลกภายนอกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดให้คนยอมรับเราในทางดีมันยั่งยืนการมีอาชีพการงานการช่วยเหลือสังคมการที่เราดูอะไรที่มันรู้สึกว่าทำให้เราเนี่ยอยากจะเป็นอยากจะเท่ในด้านสีดำเนี่ยผมว่ามันไม่จริงนะมันกำลังจะสร้างผู้ร้ายคนใหม่ถ้าคุณพลาดเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณจะต้องรับผลอะไรอีกมากมายทั้งเสียเวลาเสียครอบครัวเสียคุณภาพชีวิตเสียจิตวิญญาณ ผมออกมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยตอนออกเจาะใจครั้งแรกเนี่ยที่คนรู้จักผมเลยเนี่ยคือใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนชมผมเนี่ยห้าสิบคนด่าผมเนี่ยแบบไม่มีชิ้นดีเลยด่าแบบยิ่งกว่าหมาอีกเนี่ยไอ้ขี้คุกติดคุกมาเก้ารอบควรตายตั้งแต่ในคุกไปแล้วไม่ควรออกมาสู่โลกภายนอกในตอนนั้นผมรู้สึกว่าโอ้โห <laughs> ว่าผมมีชิ้นดีเลยคำพูดนั้นนะผมขอบคุณเขาด้วยนะผมไม่ได้โต้ตอบแต่ผมมีหน้าที่พูดอย่างเดียวว่าใช่เราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นเพื่อทำชีวิตทำอาชีพการงานให้มันได้จริงๆไอ้ตรงนี้ยากมากฮะขณะที่เราออกมาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับผีมามันก็จะรู้อะสิ่งยั่วยุมันเข้ามาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเพื่อนกลุ่มคนที่เป็นพ่อค้ายาแล้ววันหนึ่งเราต้องมานั่งทำกีตาร์ในช่วงแรกๆที่คนยังไม่ได้ยอมรับเราอะและผมต้องกินข้าวกับมาม่าและไข่ต้มในโลกข้างนอกฮะทั้งที่อีกมุมหนึ่งผมแค่ยกหูหาเพื่อนน่ะที่เป็นพ่อค้ายาเรายืมเงินเขาได้เลยหมื่นสองหมื่นเขาให้เราแน่นอนแต่เราสู้กับตัวเองอะว่าจะเอายังไงอะจะขอเงินคนกลุ่มพวกนี้หรือจะทำอาชีพสุจริตแล้วสู้กับมันต่อไปผมเลือกที่จะไม่ยืมเงินเพื่อนเชื่อว่าเราจะต้องมีชีวิตที่ดีได้นะและผมจะต้องผ่านมันไปให้ได้และผมก็สู้กับมันหลังจากวันนั้นมาเนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นคือความสำเร็จที่สุดของผมเลยนะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยช่วงทำกีตาร์แรกอ่ะเขารู้ผมไม่ดีโทษอ่ะมันมีความรู้สึกกึ่งดูถูกว่าโถ่ไอ้นักอดีตนักโทษมันจะมี skill ทำกีตาร์เสียงดีๆให้คนยอมรับได้อย่างไรแต่วันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าวันนี้คนยอมรับเราทำได้วันนี้ของผมเป็นยังไงเป็นวันที่ผมมีความสุขมากผมเนี่ยต่อหน้ากล้องหรือลับหลังเนี่ยผมคือหรั่งคนนี้ไม่ใช่ต่อหน้ากล้องแล้วผมคุยให้ดูดีและลับหลังผมเป็นอีกคนหนึ่งไม่ใช่การดำเนินชีวิตแบบจริงอ่ะมันทำให้ผมมีความสุขทั้งต่อหน้าและลับหลัง เป็นสิ่งที่ดีที่สุดฮะ